Continental
ครูมันเปลี่ยนแล้ว
Continental อีก10ลูกนะ อย่าหายมือสิจับหูสิ
อ๋อ
จับหูสิขึ้นจากหูสิไม่
อ๋อจำได้
มือไม่ห่างจากหูสิ
จับได้
จากหูแล้วขึ้นไป ขึ้นไปจากหูไม่มือหลุดจากหู มือไม่หลุดจากหูอีก10ใบ หนึ่ง มือไม่หลุดจากหู อย่าให้มือหลุดจากหู ห้าอีก5ใบ
ครูเอาจนหมดไหมมันเหลือนิดเดียวอ่ะครูเอาจนหมดไหมมันเหลือนิดเดียว
มือ Continental Continental
ไปหมดแล้ว
เอาอีก2ใบ มือจับหู Continental เอาใบสุดท้าย
ครูเอาจนหมดไปแค่5ลูก
ใบสุดท้าย ให้หมดเลยอ่ะ
2ลูก3
พ่อพอแล้วพอแล้ว
เก็บก่อนฝนตก
เนี่ยอย่างเงี้ยพ่ออย่างเงี้ย
2
มันที่มันทำได้ดีไหม
1
เป็นเพราะว่าทำให้ข้างล่างมันเคลื่อนไหวไม่ได้ที่มันนั่งบนถัง
ใช่
โอ๊ยโอ๊ยครูขาเป็นรอย
นี่ตอนยอนยืนเนี่ยข้างล่างมันเคลื่อนไหวมัน
ขามัน
ไม่แข็ง